ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ มาเอารังต่อนะครับผม วันนี้มากับน้องๆครับทีมงานครับ วันนี้เจอไปแล้วครับหนึ่งรังครับผม บรรยากาศ
น้ำนี่เนอะ
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม
สอง สิบแปด
นี่นะครับ มาดูชุด มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม นี่ครับเจ้าของชุดครับ เสียเต่าครับเสียเต่า ผิดพลาดทางเทคนิคครับเมื่อกี้ใส่อีกชุดหนึ่งชุดนี้แตกครับผม ไม่ได้ครับอันตรายครับผม วันนี้มากับทีมงาน คุณภาพ หารังต่อกันนะครับ ได้เป็นรังหนึ่งแล้วครับน้อยเดียวครับผม <laughs> พอหอมปากหอมคอครับผม วันนี้มา หากันที่สวนยางนะครับไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ทีมงานมาด้วยกัน5 คนครับ เดี๋ยวคอยมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กี่รังนะครับผม ครับ ตอนนี้มาเจอแล้วนะครับผม นี่นะครับ
ของจริงตัวจริง
รังก็ ประมาณนี้ครับผม
เอาเลย
เดี๋ยวมาดูกันครับ ทีมงานครับ ทำมาหากินกับ ผู้บ่าวบ้านๆครับผม นะครับ ครับไปแล้วนะครับ หลังที่2ที่3นะครับผม หลังนี้ <laughs>
หวยเขามาแล้วเนี่ย
กะ
หวยค้างของ
เออ เป็นป่าครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่ามีรอยคน มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นดูครับว่ามี หรือเปล่านะครับ มีอยู่ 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 นี่นะครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ เดี๋ยวให้พี่เขาขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน
เก็บผลผลิตหางสุดท้ายครับวันนี้ ทีมงานไอต่อวอร์ดครับนี่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
จากท่าสุด โอ้
หมดแล้ว
โอเคโอเคเจ๋วเจ๋วเจ๋ว ครับ ทีมงานต่อวอร์ด
กันงำแจ๊มึงโอ้ไม่แกกันเอาไปก่อนไม่เป็นละกินไปซื้อมันนะ
เก็บเลยเก็บเลย
แจ๊ะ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 บนข้างนอก
มงวะเนี่ยหัวมงเว้ย
หัวโมงมัน
เหลือแต่เซนนบครับ เซนนบเก็บ ต่อยเล็กอยู่ครับ อ๋อถอดชุดเลย แกะเลยยันช่วยแกะห่อน มาแล้วครับหนึ่งคน
คนตีต่อยครับผม <laughs> นะครับ
ล้มรุดเลย
ฮะ
ถ้าล้มรุด
รุดเลย หมดแล้วก็ เบน
มดไอ้ขั้วมันรุดเลยหัวเสียบมัน
ได้เสียบแล้วมั้ง
กว่าจะได้ครับ นี่ ล่ากันตั้งแต่เช้าแล้วครับผม
ไม่นุ่มวะนะ นุ่มลงมา
ครับผมก็คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผมกับทีมงาน ล่าต่อนะครับกับ หากินกับผู้บ่าวบ้านๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ